โอเคครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนหาสามดาบในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคลิปล่าสุดนะครับที่สอนหาสามดาบนะ ก่อนจะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วิธีการหาที่หนึ่งนะครับ ให้เราเข้าเซิร์ฟทั่วไปนะ ไม่ต้องไปเข้าเซิร์ฟส่วนตัวนะครับ ถ้าเข้าเซิร์ฟส่วนตัวมันจะนานนะครับ กว่ามันจะได้แต่ละดาบนะ มันต้องใช้เวลา แปด ชั่วโมงเลยมั้งกว่าจะได้แต่ละดาบ ให้เรามาเข้าเซิร์ฟส่วนรวมแทนนะครับ ก็คือเซิร์ฟสาธารณะนั่นเอง ให้เราเข้ามาประมาณ สิบ นาทีนะครับ แล้วเราก็มาคุยกับคนนี้นะ โอเคนี่คุยไปเลย ก็คือถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ เรายังอยู่ในเซิร์ฟไม่ถึง สิบ นาทีนะ ระหว่างที่รอให้ครบ สิบ นาทีนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันมีจุดขายตรงไหนบ้างนะ สามดาบ จุดแรกเลยนะก็ตรงนี้เลย หลังโขดหินตรงนี้เลย ข้างๆคาเฟ่โน่น ตรงนู้นคือคาเฟ่นะ แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้เลย นี่มันจะขายอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับจุดที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูจุดที่สองกันนะครับ ว่าจุดที่สองมันขายอยู่ตรงไหน จุดที่สองก็จะอยู่ใต้โรงงานนี่เลย แนะนำว่าเป็นผลแสงก็ได้นะครับ ในการหานะ มันจะได้ง่ายนะ ไม่จะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เข้ามามันก็จะเป็นโขดหินตรงนี้เลย คนขายก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะสำหรับจุดที่สอง จุดที่สามก็จะอยู่บนใบไม้ใบนี้เลยนะครับ บนเกาะกรีนโซนนะ แล้วอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย อยู่ตรงนี้เลย ตรงที่ผมยืนเนี่ย จุดที่สี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่สักชั้นนี่แหละ ผมจำไม่ได้ว่าชั้นไหน แต่ว่าอยู่ตรงนี้แน่นอนนะครับ จุดที่ห้าก็จะอยู่ตรงคอลอสเซียมนะครับ ซึ่งน่าจะยืนอยู่ชั้นบนนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็จำไม่ได้ละ มันนานเหมือนกัน แต่ว่ามันจะยืนยืนอยู่ประมาณเนี้ย ก็มันเป็นคนใส่ชุดดำๆหรอก ก็มองเห็น แต่ว่ามันอยู่ตรงคอลอสเซียมนี่แหละ นี่นะครับ ก็จะเป็นจุดที่หกนะ มันจะยืนอยู่ในบ้านหลังนี้เลย หลังกลางนี่ จะยืนอยู่ตรงนี้ ถ้ามันมาขายนะ มันจะยืนอยู่ตรงนี้เลยนะ จุดที่หก ถ้าเจอข้อความแบบนี้นะครับ มันยังไม่ใช่ข้อความที่เราต้องการนะ เราต้องการข้อความที่เขียนว่า ฉันคิดว่าเขาควรจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับผม ซึ่งข้อความที่ผมพูดไปเมื่อกี้ มันจะทำแบบให้เราหาสามดาบได้เร็วมากๆเลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะรอนานนะครับ ให้เราเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์แล้วโดยการคลิกบนขวานะครับ แบบนี้นะ แล้วก็พิมพ์ไปว่าสิงนะครับ S I N G แล้วก็เข้าไปสักเซิร์ฟหนึ่งนะครับผม เข้าไปเลย เอาเซิร์ฟเต็มว่ะ ก็หลังจากเราเข้ามาเซิร์ฟใหม่นะครับ เราก็ต้องรอนะครับผม รอเหมือนเดิมนะ สิบนาที ก็ให้เรารอไป ถ้าเราว่างแล้วก็ไปดูก็ได้นะ เผื่อมันมาขายแล้ว เฮ้ย นี่ไงเราคุยได้แล้ว ดูสิ โอ้ ถ้าเจอข้อความนี้ก็ย้ายเซิร์ฟเหมือนเดิมเลยนะ เราเจอข้อความเดิม เป๊ะเลย เดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันต่อ ข้อความนี้น่าจะรอนานอยู่นะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะนานมากๆเลยอะสักชั่วโมงถึงครึ่งชั่วโมงได้เลยมั้งข้อความนะก็แล้วก็เปลี่ยนเซิร์ฟเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมากก็แค่ย้ายเซิร์ฟ มาเดี๋ยวเรามาเช็คดูกันนะครับว่าเซิร์ฟนี้ได้หรือยัง ปั๊บ ปั๊บ แบบนี้อาจจะต้องรออยู่นะ ก็เดี๋ยวเราไปหาข้อความกันดีกว่า เซิร์ฟต่อไปเลยละกัน เฮ้ยทุกคน ทุกคน ตอนนี้ผมเจอแล้ว ผมเจอเซิร์ฟที่มัน นี่นะครับ ถ้าเจอข้อความแบบนี้นะครับ ให้เราตามติดชีวิต เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยนะ ให้เราห้ามไปไหนเลย จนกว่าข้อความมันจะขึ้นว่า อ่า อะไรเนี่ยแหละ สิบห้า นาที เราไปรอดูอีกทีนึงนะ สิบห้า นาทีอะ อุ้ย นี่นะครับทุกคน ข้อความแบบนี้นะ แสดงว่ามาแล้ว เราสามารถไปหาได้เลย Let's go จุดแรกนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย หลังหินไม่รู้ว่าจะมีเปล่าตรงนี้ จะไปดูกัน ตรงนี้ไม่มีนะครับ ไป ต่อไป โคลอสเซียมนะ โคลอสเซียมไม่มี โอเค ต่อไปเราจะไปตรงที่เกาะรีโมทนะครับ เกาะอุซบนั่นเอง ตรงนี้ก็มาขายบ่อยอยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่มีนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปที่สุสานต่อเลย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ แต่มันเหลือไม่กี่ที่แล้ว สุสานก็ไม่มีนะ โอเค ไม่มี สงสัยน่าจะอยู่บนกินโซนหรือเปล่า อาจจะอยู่กินโซนก็ได้ อยู่นี้ไหมไม่อยู่ เอ้ย อยู่ข้างล่างเหรอ อาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ เพราะว่าตรงอื่นไม่มีแล้ว เอ้ย นี่ไงเจอแล้วทุกคน โอ้ อยู่ตรงนี้นี่เอง คนขายสามดาบ ดาบที่เราได้ก็คือ อะไรอะ ดาบอะไรวะ เดี๋ยวนะ มันมีดาบนี้ด้วยเหรอ อ๋อ ดาบนี้ โอเค ดาบสีขาว นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็มีอยู่สองดาบแล้วนะ มีชิ ชิชิ อะไรอ่ะ อันเนี้ย เออ มี มีดาบเนี้ยดาบหนึ่งแล้วก็ดาบนี้ แล้วก็ขาดอีกดาบหนึ่งนะครับ ที่เป็นดาบสีดำนะ นี่ก็จะเป็นวิธีการหาที่ง่ายที่สุดแล้วนะ สำหรับการหาสามดาบก็คือย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆ รอสิบนาทีนะครับ ก็ เอ้ย อย่ามาบังดิ ตอนนี้แล้วก็ขาดอีกหนึ่งด้วย ตอนนี้แล้วก็ขาดอีกหนึ่งดาบนะครับ ซึ่ง โอ้โหบัด <laughs> ไอ้เหี้ย ก็เดี๋ยวผมขอเวลาไปหาอีกดาบหนึ่งแป๊บนะครับผม โอเค ไป let's go โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ดาบมาทั้งสามเล่มแล้วนะ นี่ก็จะมี อันนี้มันชื่อว่า โอโรชินะ ดาบนี้นะโอโรชิ S A I ชัยชิเหรอ มันอ่านว่าชัยชิเปล่าไม่รู้อะแล้วก็อีกอันนึงเป็นชิซุยนะครับผม ชิซู ชิซุย เนี่ยแหละ เราต้องการสามดาบนี้นะครับผมก็คือดาบตัวนี้ ดาบตัวนี้ แล้วก็ดาบตัวนี้นะ การจะรวมดาบนะครับ เราอย่าลืมฟาร์ม mastery สามร้อยห้าสิบ นะ ทุกดาบเลยนะ สามดาบ ซึ่งผมก็ได้ไปฟาร์มมาละ เดี๋ยวเราไปรวมดาบกันเลยทุกคน ให้เรามาที่ Green Zone นะครับ ถ้าเราอยากรวมดาบนะ แล้วก็ขึ้นไปนู่นอ่ะ บนยอดนู้นเลยอ่ะ นู่นอ่ะ บนยอดนู่นนะสูงๆนู่นอ่ะ ไป ผมจะทำการปีนขึ้นไปนะ เพราะว่ามันต้องปีนอย่างเดียวอ่ะ ผมไม่มีผลแสงไง นี่กระโดดก็ได้ มันก็จะมองไม่เห็น โอเค ได้อยู่ ขึ้นไป เฮ้ย ได้แล้วถึงถึงถึง ไปไป มามา เฮ้ย นั่นเนี่ยเห็นไหมเห็น เอ็น พี ซี ยัง นี่เรามาถึงแล้ว แล้วก็กดคุยไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดคุยไปเลยนะ นี่เขาก็จะให้เราเสียประมาณสองล้านนะ แล้วก็คุยไปเลย เรียบร้อยนะครับ สามดาบได้มาอยู่ใน ไอ ดี เราเป็นที่เรียบร้อย โอ้โหย เชี่ยนี่มันสามดาบโซโลที่ตึงที่สุดในโลก ก็นี่จะเป็นวิธีการหาสามดาบแล้วก็รวมดาบนะครับ ซึ่งก็มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ ถ้าทำตามวิธีที่ผมบอกอ่ะ มันอาจจะใช้เวลานิดนึง ทุกคนก็อาจจะต้องทนทำไปหน่อยนะครับ แต่ผมว่าทำง่ายกว่าวิธีที่เราต้องไปลองในเซิร์ฟ V ตัวเองนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็ในคลิปหน้าผมจะมาสอนทำดาบคู่โอเด้งอีกนะครับ แล้วก็โซกีตาร์นะครับ ซึ่งจะทำใน ไอ ดี นี้เหมือนเดิม ก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ แล้วเจอกัน